สวัสดีค่ะพี่น้องทั่วโลกทั้งใกล้ทั้งไกลเมืองไทยต่างประเทศสวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้ยายดาวพามากินราเมงค่ะ ราเมงสองห่อนะคะ ยายดาวใส่ลงไปข้างใน2ห่อค่ะ ตอนไม่ได้ใส่ต้นหอมค่ะ ต้นหอมซื้อมามันเสียแล้วค่ะ <laughs> ซื้อมา2วัน3วัน หมู2วัน3วันแล้วยายดาวก็เลยไม่เอามาใส่ค่ะ หมูที่เขาสไลด์แล้วนะคะ แต่ใส่ไข่ต้มนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นราเมงอย่างนี้นะคะ อันนี้ยายดาวซื้อแบบลด 20% มาค่ะ พอลด 20% แล้วมันก็ต้อง309 เยนแล้วจ้ะเนาะ จะแพงนิดนึงเนาะค่ะเนาะ ใส่ไข่2ฟองเลยค่ะ ผักก็ใส่ถั่วงอกค่ะ มาเพิ่มแคลอรี่ให้ร่างกายกันค่ะ น้ำเข้มข้นมาก แซ่บค่ะ ถ้าได้ใส่ต้นหอมก็ยิ่งจะแซ่บกว่านี้อีกนะคะ ยังร้อนอยู่ค่ะ ร้อนมาก ถั่วงอกนี่ยังกรอบอยู่เลยค่ะ ไม่เหี่ยวเยอะ อร่อยค่ะ เราว่าจะหั่นต้นหอมใส่เราหั่นไม่ทันค่ะกลัวมันอืดก่อน ที่เราซื้อมาแบบหั่นแล้วมันเสียจ้ะ กระเด็น มีกระเด็น ลืมเอาพริกมากินจ้ะ ไปเอาพริกแป๊บนึงจ้ะ มาแล้วจ้า ลืมว่าเอาพริกใส่ถุงค่ะเมื่อคืน ยายดาวชอบเอาผักที่เหลือใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็นค่ะ เมื่อคืนให้ดูแล้วเนาะจ้ะเนาะเนี่ยพริกชี้ฟ้า โอ้ย อุ้ยดีดอีก กล้องไม่รู้หันไปไหน พริกนี่เผ็ดมากๆ <coughs> แต่ถ้าไม่ตุ๊ดตัดก็ไม่อร่อยเนาะจ๊ะเนาะ ได้กินเผ็ดๆแล้วแบบ แซ่บสดชื่นค่ะ น้ำมูกกำลังจะไหลค่ะ สองห่อได้เยอะมาก ในซองเดียวเขาจะทำสำหรับ2ที่ค่ะ 2ชาม กินไข่ค่ะ อันนี้มิโซะนะคะ ราเมงมิโซะค่ะ ถ้าไปกินที่ร้านยายดาวจะกิน ชนิดเผ็ดค่ะ เป็นมิโซะเหมือนกัน น้ำมูกไหลแล้วจ้ะ คลิปนี้ก็ไปก่อนละค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาแวะชมนะคะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ